ครับ สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็มี หลวงพ่อนะโม รุ่นหนึ่ง เอามาให้ท่านผู้ชม ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับเป็นพระทาง แดนใต้นะครับ เป็นหลวงพ่อนะโม นี่ครับ ว่าหลวง พ่อท่านนะโมนะครับพูดผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ เขียนว่าพ่อท่านนะโมรุ่นหนึ่ง ด้านข้างนะครับ เป็นพระทาง สายใต้นะครับมาดูด้านล่างนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ รุ่นหยกช่อฟ้า พระอุโบสถ วัด ท่าสำเภาใต้ จังหวัดพัทลุง ครับพศ2537มาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับเป็นพระ ทางแดนใต้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ พูดผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับผมไม่ได้มาชี้ตำหนินะครับ เพียงแต่เอามาลง ช่อง YouTube ที่เขามาชมผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับ เป็นเหรียญพระพุทธรูปพ่อท่านนะโมรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ เข้ามาชมในช่องของผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับและขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสุดท้ายก็ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ สวัสดีนะครับ